สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เตรียมตัวรับแรงกระแทกให้ดีครับ เพราะว่าวันนี้จะมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ซึ่งจะส่งผลต่อความผันผวนในราคาของ Bitcoin และ Altcoin อย่างแน่นอน และนักวิเคราะห์ได้มองว่าสภาพคล่องที่ลดลงแบบนี้ อาจจะทำให้ราคาดิ่งถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์เลยทีเดียวครับ และตลาดในช่วงปัจจุบันเนี่ยเกิดการ sideway ชัดเจนนะครับ พร้อมทั้งเกิดภาวะความกลัวเกิดขึ้น เกิดความสับสนไม่มั่นใจไม่แน่นอนเกิดขึ้น นี่ทำให้กลยุทธ์ที่ผมได้วางเอาไว้ในกลุ่มเนี่ยก็คือเป็นการทับมือไปก่อน เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าเทรดที่ผมถนัดและก็ไม่ใช่setup ที่ผมเอาไว้ใช้เทรดสักเท่าไหร่ ผมได้มีการวางจุดเข้าเทรดในภาพใหญ่ๆเนี่ยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็มีไม้คันมือที่โดน เอส แอล ไปหนึ่งไม้เช่นเดียวกันนะครับในวันนี้ แนวโน้มตลาดต่อจากนี้จะเป็นยังไง การ drop ตัวลงไปถึง ห้าหมื่น จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เราฟังในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบ เดือน สิบ และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ ก่อนอื่นผมฝากกิจกรรมดีๆเอาไว้ด้วยครับ ใครที่เทรดที่ โอ เค เอ็กซ์ ภายใต้ลิงก์ของผม หรือคลิกที่ลิงก์ โอ เค เอ็กซ์ ใต้คลิปด้านล่าง เพื่อๆจะได้เข้าห้องเทรดกับผมแบบฟรีๆตลอดชีวิตนะครับ ไม่ว่าใครจะเทรดอยู่กระดานเทรดอื่น ลองเปิดใจมาเทรดภายใต้ลิงก์ของผมดู หรือใครมีบัญชี โอ เค เอ็กซ์ อยู่แล้วก็สามารถเข้ามาเทรดภายใต้ลิงก์ของผมได้ จะมีกติกาหรือห้อง โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยให้เพื่อนๆสอบถามนะครับ ก็เข้ามาสอบถามใน ดิสคอร์ด ได้เลย ก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมอัปเดตแผนเทรดเอาไว้ให้ ซึ่งแผนหลักเนี่ยผมได้มีการอัปเดตเอาไว้ที่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้มีไม้คันมือหนึ่งไม้นะที่ผมได้เข้าเทรดไปนะครับ ก็จะโดน เอส แอล ไปหนึ่งไม้สำหรับในฝั่งของ เอ แว็กซ์ นั่นเองนะครับ ก็ยอม เอส แอล สั้นๆไป ครับเรามาดูในฝั่งของภาวะตลาดณตอนนี้กันก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่านักวิเคราะห์เนี่ยเขาได้มองว่าสภาพคล่องที่มันเริ่มเปลี่ยนแปลงไป อาจจะมีการยอมจำนนในตลาดเกิดขึ้น ซึ่งนี่อาจจะทำให้ราคา bitcoin เนี่ยทิ้งดิ่งลงไปสู่โซน ห้าหมื่น ดอลลาร์เลยทีเดียว เห็นได้ว่าจากโมเมนตัมเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่โมเมนตัมตรงนี้เนี่ยนะครับสภาพคล่องที่มันลดลงมีการ cross กันเนี่ยนั่นอาจจะส่งผลทำให้ราคา bitcoin มีการ drop ตัวลงไปตามเช่นเดียวกัน จนกว่าว่าจะมีการ cross ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับจากจุดด้านล่างเนี่ยต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสีเขียวๆเนี่ยราคา bitcoin หลังจากนั้นถึงจะเกิดการกลับตัว แต่ในช่วงปัจจุบันที่เราอยู่กันตอนนี้เนี่ยนะครับประมาณ หกหมื่น จนถึง หกหมื่นสามพัน เนี่ยนะครับราคาหรือโมเมนตัมตรงนี้เนี่ยเพิ่งจะมีการ cross กันลงเท่านั้น ฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างที่เราต้องระมัดระวังในการเทรดเอาไว้ เพียงแค่ว่าการดีดตัวในภาพระยะสั้นวันนี้ อาจจะเป็นเพียงแค่การดีดตัวตอบสนองข่าว ซี พี ไอ ก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วย เพราะว่าจะเห็นได้ว่าในฝั่งของ trend line เองตามในฝั่งของ pattern graph เองเนี่ยนะครับตามโครงสร้างจริงแล้วยังคงเป็น high low อยู่นะ และถ้ามีการร่วงลงไปถึงขอบล่างเลยเนี่ย อันนี้ค่อนข้างลงลึก เพราะว่าอาจจะลงได้ถึงโซน ห้าหมื่น ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ในทางกลับกันถ้าในฝั่งของเดือนตุลาคมจะกล่าวเหมือนอย่างหลายๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยตามสถิติเองแล้วเนี่ยจริงๆแล้วราคา Bitcoin เนี่ยควรจะต้องกลับไปยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame Daily กลับไปเป็นแนวรับสำคัญให้ได้ก่อน เอาง่ายๆก็คือราคา Bitcoin ต่อจากนี้เนี่ยถ้าจะปรับตัวไปต่ออย่างสวยๆประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์เนี่ยนะครับ ก็คือต้องกลับไปยืนเหนือ หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์แบบเต็มๆแท่งให้ได้ก่อน แนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแรงหรือรุนแรงถึงจะตามมานั่นเองนะครับก่อนไปอัปเดตกราฟกันเพื่อนๆผมฝากกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับใครที่เพิ่งมารับชมก็ฝากกดติดตามหรือ Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับเอาละครับเพื่อนๆก็มาอัปเดตในฝั่งของกราฟกันดีกว่านะครับซึ่งผมก็ได้มองว่าคือมันเป็นช่วง sideway เนาะแล้วผมก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะกดเทรดหรือไม่กดเทรดดีก็เลยเป็นการทับมือไปก่อนซะมากกว่า แล้วก็จะเห็นว่าถ้าผมตี trend line นะครับลากลงมาเนี่ยนะครับยังคงเป็น trend line ขาลง หรือแอบมองว่า Bitcoin เนี่ยวิ่ง sideway อยู่ในกรอบซะมากกว่า อาจจะเป็นในฝั่งของ Triangle และถ้าเราดูในฝั่งของ Fibonacci ที่ผมวัดให้เนี่ยจาก low ล่าสุดมาที่ high เนี่ยราคา Bitcoin ก็กำลังติด Fibo ที่ ศูนย์จุดห้า อยู่นะครับก็อาจจะไม่หลุดก็ได้ อันนี้ผมไม่ได้รู้นะไม่ได้สนใจว่าราคาจะหลุดหรือไม่หลุดนะครับอันนี้ผมไม่ได้รู้อนาคต ซึ่งในช่วงปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าน่าจะมีความผันผวนเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะปรับตัวไปได้ถึงช่วงนะครับ เอาแถวๆแนวต้านสำคัญของ trend line ไปก่อน ผมแอบมองเป็นชุดสะสมในฝั่งของ Triangle ในภาพระยะสั้นไปก่อนซะมากกว่า นั่นหมายความว่าราคาในภาพระยะสั้นเนี่ย bitcoin อาจจะดีดตัวไปได้นะ ไปถึงช่วงเราประมาณช่วง หกหมื่นสามพัน แถวนี้นะ ถ้าเราลองวัดจะเป็นขอบบนของ Triangle พอดี และถ้าผมตีในฝั่งของ Fibonacci ลงมาเนี่ยนะครับ ก็จะตรงกับ Fibo ราวๆประมาณช่วง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เลยก็เป็นประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก พอดี มันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับสิ่งที่ผมได้มองพอดี ตามมาด้วยในฝั่งของสภาพคล่องหรือ liquidity ในตลาดเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันอยู่ที่โซนประมาณช่วง หกหมื่นสามพัน นะครับหรือ หกหมื่นสองพันห้าร้อย ก็จะเป็นช่วงขอบบนของ Triangle พอดี รวมไปถึงขอบล่างเนี่ยถ้าใครรอรับของอยู่ก็มองสักประมาณช่วง หกหมื่น ดอลลาร์ไปก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะมีความปลอดภัยมากกว่าในการกดเทรด ซึ่งไอ้ หกหมื่น ดอลลาร์เนี่ยก็เป็นขอบล่างของ Triangle เช่นเดียวกันนะ ก็มองว่า อาร์ อาร์ ก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับ ฉะนั้นแล้วในช่วงปัจจุบันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการ sideway อยู่ในกรอบของ Triangle ซะมากกว่า ใครที่จะเทรดเนี่ยก็มองว่าจะต้องรัดกุมให้มากๆนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะขอทับมือไปก่อน เนื่องจากมันไม่ใช่หน้าเทรดที่ผมถนัดสักเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยผมได้มีการอัปเดตแผนเทรดเอาไว้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ก็จะอยู่ด้านบนนะผมขอสงวนสิทธิ์เอาไว้ในกลุ่มเทรดของผมแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแผนเทรดหรือภาพที่ผมทำเอาไว้ แต่ในฝั่งของรายละเอียดเนี่ยที่ผมพิมพ์เอาไว้ด้านบนก็ขอสงวนสิทธิ์เอาไว้แล้วกันนะครับ ใครที่อยากอัปเดตแผนเทรดแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น Spot Future ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่จะต้องทำว่าเราควรจะทับมือหรือควรจะเทรดควรจะ ที พี เก็บกำไรอะไรก็ตามแต่ เพื่อนๆเข้ามาจอยกันได้ใน ดิสคอร์ด นะครับ จะอยู่ที่ใต้คลิปด้านล่าง ทีนี้เรามาดูในฝั่งของภาพใหญ่ๆกันบ้างนะ ใน Time Frame Daily กันบ้างนะ ก็จะเห็นว่านักวิเคราะห์ชาวต่างชาติเนี่ยเขาได้มองว่าการที่ Bitcoin จะกลับตัวสวยๆได้อีกครั้งหนึ่ง ควรจะต้องกลับไปทวงคืนเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame Daily ให้ได้ นั่นหมายความว่าราคา Bitcoin เนี่ยนะครับจะต้องเริ่มทำพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้ นั่นก็คือหมายถึงว่ามี reaction แถวๆไหนเส้น เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย เมื่อมี reaction เนี่ยราคาก็ drop ตัวลงมา มี reaction ราคาก็ drop ตัวลงมา ฉะนั้นเนี่ยควรต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมกันก็คือกลับไปยืนให้ได้แบบเต็มๆแท่งสักที เหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมาถ้ายืนได้แบบเต็มแท่งก็ดีดตัวได้ อันนี้แบบไม่เต็มแท่งก็ร่วงลงต่อ แล้วก็ช่วงแบบเต็มแท่งเนี่ยนะครับก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะเนี่ยพอมันลงมาต่ำกว่าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการ sideway หรือการปรับตัวลงไปเลยของราคานะครับเห็นได้จากหลาย ๆ ช่วงที่ผ่านมา ทีนี้มาดูในฝั่งของมุมมองขาขึ้นในภาพระยะสั้นกันบ้าง แน่นอนเนี่ยในฝั่งของ Stochastic ใน time frame ชั่วโมงเนี่ยมันมีการ reset แล้ว และก็ถ้าเราดู low เนี่ยมันเป็นการยก low แล้ว ตรงนี้เนี่ยในช่วงปัจจุบันที่ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่ อาจจะเป็นจุดที่ Bitcoin เนี่ยนะครับ เปลี่ยนแปลง low ใหม่แล้วก็ได้ก็คือเป็น higher low แล้วนั่นเองเป็น low ที่มันสูงขึ้นแล้วก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมไม่ได้รู้นะ ผมก็เลยจะไม่ขอกดเทรดตามมาด้วยในส่วนของการนับ wave เองก็ตามนะ คือถ้าราคา Bitcoin จะกลับตัวได้เนี่ยก็ควรจะต้องมีการดีดตัวขึ้นไปทดสอบแถวๆช่วงประมาณ หกหมื่นสี่พัน อาจจะมีการย่อพักตัวเกิดขึ้น แล้วค่อยโฟกัสในฝั่งของขาขึ้น ผมน่าจะมองโฟกัสประมาณนี้ซะมากกว่า ซึ่งในทางกลับกันเนี่ยถ้าขึ้นไปแถวๆหกหมื่นสามพัน หกหมื่นสี่พัน ดันมีแท่งเทียนหรือพฤติกรรมในการกลับตัวเกิดขึ้น แน่นอนผมก็มองว่า Bitcoin จะลงไปต่อก่อนนะครับตามโครงสร้างในภาพระยะสั้น หรือตามพฤติกรรมของเขาเนี่ยที่เขาปิดหลุดเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame Daily นั่นเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเอาไว้นะและผมก็ยังไม่ได้กดเทรดนะ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าผมกำลังทับมืออยู่นะครับทิ้งท้ายกันที่ทองคำนั่นไงนะครับ ซึ่งทองคำเนี่ยอันนี้เป็นแผนก่อนหน้านี้นะของ Triangle แต่เขาปิดลงแล้วเนี่ยผมก็มองว่าเขาอาจจะร่วงลงได้ถึงช่วงประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งผมมองว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงทับมือไปก่อนเหมือนกันนะ เพราะว่าพอมีข่าวเมื่อไหร่ก็ตามแต่เนี่ยทองคำหรือ forex เนี่ยจะค่อนข้างผันผวนพอสมควรและผมก็จะไม่ค่อยเทรดชนข่าวสักเท่าไหร่ อาจจะลองให้กราฟแสดงพฤติกรรมอะไรที่มันชัดเจนก่อนนะ ผมแอบมองว่าอาจจะเป็นการ rebound ขึ้นไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยมีการย่อพักตัวลงมานะ เพราะว่าโครงสร้างในภาพระยะสั้นเนี่ยเขาเริ่มเสียทรงแล้วฉะนั้นเราค่อยโฟกัสที่โซนด้านล่างแล้วกันนะครับ ส่วนการโฟกัสฝั่งขาลงเนี่ยหรือขา sell เนี่ยก็อาจจะโฟกัสแถวๆช่วง high ล่าสุดเลยกันประมาณช่วง สองพันหกร้อยสี่สิบ แล้วก็โฟกัสในการเทรดฝั่งขาลงลงมา ที พี เก็บกำไรแถวๆนี้เลยกันนะครับครับใครที่เทรด forex หรือทองคำอยู่เนี่ยผมมี อี เอ ในการคำนวณ lot size แจกให้กับเพื่อนๆแบบฟรีๆ อี เอ ตัวนี้เนี่ยจะคำนวณความเสี่ยงเปิด position ให้เพื่อนแบบ real time เลย ไม่ว่าจะเอาความเสี่ยงเท่าไหร่ จะเอา อาร์ อาร์ เท่าไหร่ จะเอาหลอตเท่าไหร่ จะปิดก่อนกี่เปอร์เซ็นต์หรือปิดก่อนทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับเปิด position ในฝั่งของขาขึ้นและขาลง เขาจะคำนวณมาให้เพื่อนๆแบบ real time นี่จะทำให้เพื่อนๆสะดวกสบายในการเทรดอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลอะไรเลยใช้แล้วเนี่ยเพื่อนๆมาขอรับ อี เอ ได้แบบฟรีๆ เป็นในฝั่งของ ดิสคอร์ด ขอรับ อี เอ Forex นะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่าง จะเป็น Discord สำหรับ Forex เท่านั้นนะครับ จะมีกติกาในห้อง aetos Community เพื่อนๆมาอ่านกติกาและขอรับ อี เอ ได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับสรุป Bitcoin เนี่ยผมแอบมองว่าในภาพระยะสั้นอาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์ ลากยาวไปถึงช่วงประมาณ หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ซึ่งการดีดตัวไปที่ หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์เนี่ยต้องโฟกัสสัญญาณในการกลับตัวให้ดี ถ้ามีจะเป็นเพียงแค่การดีดตัวไปเพื่อที่จะลงต่อได้อยู่ ถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นการกลับตัวของราคา Bitcoin แล้วก็ได้นะครับ ใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนเทรดก็สามารถเข้ามาจอยกันในกลุ่มเทรดของผมได้แบบฟรีๆผ่านทางลิงก์ ดิสคอร์ด ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่าง เพื่อนๆก็ลองเปิดใจเข้ามาจอยกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กับวันกับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ